จริงๆแล้วเนี่ยตัวหนูเองเนี่ยมีมุมมองทางด้านพุทธศาสนาเนี่ยว่าเป็นรากฐานเป็นพื้นฐานทางจิตใจอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีความสนใจอย่างเรื่องหนังสือธรรมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เคยอ่านมาบ้างแต่ถามว่าได้มีส่วนที่เอามาปฏิบัติในชีวิตจริงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็คือเฉพาะในเวลาที่ระลึกได้หรือทำผิดมาหรือว่ามีความต้องการที่พึ่งทางใจอย่างเดียวแต่ในความรู้สึกที่ จะนำมาใช้ปฏิบัติจริงๆเนี่ยในชีวิตประจำวันทุกๆวันเนี่ยยังยังไม่สามารถทำได้เป็นกิจวัตรถึงขนาดนั้นค่ะ ก็แน่นอนเลยค่ะว่าต้องมีความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอย่างการวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยจะเป็นการกำหนดจิตนะคะให้ระลึกให้รู้คิดว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ใจเราเนี่ยต้องการอะไรนะคะแบ่งแยกทั้งกายและใจว่ากายเนี่ย เราจะทำอะไรใจเราสั่งกายให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้นึกว่าสติของตัวเองเนี่ยต้องการอะไรนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงหนูเนี่ยหนูมีความคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นผลมาจากที่เรามีสติทำให้เราเนี่ยระลึกรู้ตัวนะคะเมื่อพอเราระลึกรู้ตัวได้แล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงดีๆมันก็เลยเข้ามาสู่เราค่ะก็อย่างมาที่นี่เนี่ยการใช้ชีวิตเนี่ยถือว่ายุวพุทธิกสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์แห่งประเทศไทยนะคะมีการดูแลที่ดีมากนะคะพวกหนูเองเนี่ย นักศึกษาภาควิชาพยาบาลศาสตร์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีทุกคนนะคะมีความรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยให้การดูแลดีแล้วก็ให้คำ อธิบายคำแนะนำที่ดีทำให้พวกเราเนี่ยมีความเชื่อมั่นแล้วก็มีความรู้สึกที่มีกำลังใจอยากจะทำอยากจะประพฤติปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ให้เราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่ะ หากประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเพียงแค่เจ็ดวันที่เราได้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่เท่านั้น แต่ตามจุดประสงค์ของทางคณะของเราเองด้วยนะคะแล้วก็ทางยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยอาจารย์วิทยากรหลายๆท่านเนี่ยเขาก็มีจุดประสงค์ที่อยากให้เราเนี่ยมีสติในการระลึกรู้นะคะแล้วก็นำสติเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนที่จะไป เป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคตด้วยแล้วก็ในเรื่องของการเรียนนะคะถ้าเกิดจะให้มาประยุกต์ใช้กับกับการเรียนเนี่ยถามว่าการเรียนเนี่ยต้องใช้สติไหมมากค่ะเพราะว่าการที่เราเนี่ยจะต้องฟังอาจารย์สอนก็ดีนะคะเรียนหรือว่าอย่างหนูพยาบาลใช่ไหมคะก็ต้องมีการฝึกขึ้นวอร์ดก็ดีเนี่ย สติเนี่ยจำเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่า